บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ มื้อนี้ปูสิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งรถอัดเฟืองเนาะค่ะ เป็นเฟืองอยู่นาเราเองนี่ล่ะค่ะ อัดไว้ให้งัวให้ควายเนาะค่ะ ไว้ท่าให้กินเสริมเสริมกันไปกับหญ้าเนาะค่ะ กับมันหมักเนาะ นี่ค่ะ อัดแล้วเราก็สิขนไปเก็บไว้ในรูรำเราเนาะค่ะ เตรียมตัว ห่างหายจากวงการไปโดนอย่าขับเร็วเด้ <laughs> อ่า เอาเลยเท้าเอาเลย เอาไปแต่พีละ มื้อนี้เรามีคนมาขนซอยเนาะค่ะ โฟเกน ครับ <laughs> จับดีๆเด้อลูกเด้อ
อ่ะถึงมาเลย ก่อนนี้
เป็นจั่งใดเบาบ่เฒ่า
เบาเหมือนปุยนุ่น
<laughs>
โอ้โห
เอาลองคนว่าเป็นเฮ็ดได้หลายตั้งแต่มันก็เขา
ก็แล้วล่ะเนาะค่ะ อัดเฟืองเรา
เขาอยู่ไหน
ทั้งเบิดก็ สี่ร้อยห้าก้อนค่ะ ก้อนละสิบสองบาทเนาะ
แม่น
จ้ะ เพิ่นอัดแล้วแล้วเพิ่นก็สิเมือแล้วบาดนี้ เฮาก็สิขนต่อให้มันแล้วติล่ะบาดนี้เนาะ <laughs> ป้าไปกินน้ำกินในก่อนจ้ะ
เดี๋ยวจะเอารถขึ้นทั้งพุ่นละทั้งนี้เนาะ
จ้ะ
อันนี้บ่นี่
มองนี้สั้นแห้ง สงสัยสิได้กลับ โง่ไปทางเก่าแล้วก็จังมาออกทางนี่จ้ะ แล้วก็มาแวะกินน้ำนี่ก่อนนี่ หนูทาอยู่กะติกน้ำเด้อ ต่อไปจะเป็นการแสดงความสามารถพิเศษของต่ำค่ะ
คนขึ้นมานะครับ
คือการ ได้ยินเสียงอยู่บ่ค่ะพี่น้อง
เอาอ่ะ
<laughs>
คือบ่หามาอยู่ทั้งนี้ให้พ่อนี่ลูกไปไป
มัน มันออกทางปากหรือออกทางก้นเท่าเพิ่นเป่าเป่าโคนเฟืองขึ้นเทิงรถค่ะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวหามอยู่ตัวนี้พอก่อน
อืม
เอาเอาเอาลงฉันดูเอาลงฉันอย่าเฝ้าเอาลงฉันเอาลงซะก่อนเอาลงสิเห็นเพียงกันเออเออนั่นแหละ จะอยู่เขามาที่นี่แม่ดอกมา พอสิเตียงอยู่เออ
เบาดุจปุยนุ่นค่ะ <laughs>
เออพี่ลูกเออมันเหลือ เออ เป็นไง
เป็นจั่งใดเฒ่าคือได้นั่งลงแนวนั้น
จำ
ฮะ
จำ
นักคุยนุ่น
เป่าลมเขา
<laughs>
จำเป่าลม
หนักปุยนุ่นว่าซั่นพ่อ ปุยนุ่นเฮ็ดเส้น <laughs> อันไปฉีดวัคซีนเข็มสองมาเนาะ เขาบอกว่าให้พักผ่อนหลายๆเนาะเฒ่าเนาะ แล้วก็อย่าเฮ็ดงานหนักเนาะ ก็บ่หนักดอกค่ะ <laughs> สองมื้อแรกแบกกระสอบข้าวแบกกระสอบข้าวเนาะเฮาเฮาเกี่ยวข้าวแล้วพอดีเนาะตากข้าวแบกกระสอบข้าว มื้อที่สามก็ มาแบกปุยนุ่นค่ะก็บ่หลายดอกเนาะปุยนุ่นที่เห็นก็ สี่ร้อยห้าก้อนค่ะ
บ่หลายดอก
<laughs> บ่หลายดอก <laughs> แค่สี่ร้อยห้าก้อน <laughs> โอ้ย ได้เฟืองไปใส่โรงห้ำไว้ก็
โอ้ยกระวางเลยลูกเอ้ย
สบายใจละค่ะ มีเฟืองไว้ให้งัวให้ควายเนาะ
ขันโมมี เฟื่องเนี่ยมันลำบากเด
ไว้ถ้ากิ้น สลับกันกับหญ้าค่ะ หรือบ่ยามเรามีธุระอิหยังจั่งซี้แบบชั่วโมงเร่งด่วนจั่งซี้เนาะ เราก็ให้เขากินเฟืองกินหยังไปล่ะค่ะ คนที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็สิเข้าใจตรงจุดนี้เนาะ ไปลุยต่อเรา ย้านฝนมาห่ำยังอีกประมาณ เที่ยวหนึ่งสองเที่ยวเนาะ แล้วก็ขนไปนาโนนทานำเนาะ
คำเนี่ยเอาไปวู้หน้านุ่นผ่า
ปุยนุ่นเฮ็ดเส้นต่ำแล้วค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เมื่อวานนี้เราขนเฟืองบ่แล้วเนาะค่ะ เฟืองสี่ร้อยห้าก้อนค่ะ มื้อนี้ก็ สิได้มาขนต่ออีกล่ะค่ะ แต่ว่าเช้านี้เราก็สิเอางัวควายออกล่ามก่อนเนาะค่ะ
เออเป็นยังไงครับผู้สาวอุบล ขับรถไถเองเลย <laughs> พวกเรานั่ง แน่นอนแน่นอน
<laughs> ขนเฟืองมือที่สองของเฮาค่ะ มื้อนี้ก็น่าสิแล้วอยู่เนาะ เฟืองสี่ร้อยห้าก้อนค่ะ <laughs> เต็มหุ่งห้ามจ่องบ่อมแล้วเนาะ
ถ่ายวิดีโอ
เป็นจังไดเฮาทีมงานเฮา เบาบ่ตาหน่อย
เบา
เบาบ่ลุงตั้ม
เบา <laughs> เบาเหมือน <laughs> เบาเบิ่งเบิ่งความเบา
เบาดูดปุยนุ่น
จน เหงื่อเหงื่อออกว่ามันอาบน้ำ
<laughs> แต่ว่าตอนนี้ลิ้นห้อย <laughs> สบายสบาย
สบายสบาย
แกได้อีกห้าร้อยก้อน <laughs> โอ้ยสบายใจละค่ะ ได้เฟืองใส่หุ้งห้ำไว้ละเนาะ เฟืองใหม่เต็มหุ้งห้ำค่ะ เฟืองเก่ากะ ยังอยู่บ่ทันเบิดเนาะ ปีที่แล้วนี่อัดไว้หลายค่ะ แต่ว่ากะบ่ใช่ปัญหาเนาะค่ะ เป็นเฟืองเก่ามันก็กินคือเก่าค่ะ งัวควายเนาะ
ใส่ ต้นปลานะสุก
ค่ะ หลังจากที่เฮาขนเฟืองแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ เฮาก็ต้องฉลองค่ะ ฉลองให้สมกับ สี่ร้อยห้าก้อนเนาะค่ะ เมนูเฮาก็เป็นหมูกระทะค่ะ หมูนี่ก็หมักเองค่ะ เราบ่เน้นอาหารทะเลเนาะ
เอาเจน เจนเอาจารย์
เสียแล้ว
มีแต่ผู้แพ้อาหารทะเลว่าซั้น <laughs>
แซ่บแซ่บ
กำลังใส่สมาธิในการกิน
แซ่บบ่ตาน้อยเฮ็ดเอง
แซ่บมีเมนูโปรดของพ่อตากับยาย <laughs> เมนูฉลองไหมว่าผิด
ฉลองสี่ร้อยห้าก้อนเจ็บเบิดคิงเลยบ่ตาน้อย
<laughs> อ่า มือจนสิหยุมเขาจนสิปั่นเขาบ่ได้
ใครอยู่พอใส่ถุงมือ
หมูเด้งๆ
หอมเนยแรง
หมูเด้ง
ฝีมือตาน้อย
อ่าพูดสนุกแม่
โอ้มักหมูเด้งดีเนาะแซ่บหมู
หั่นเองหมักเอง
หมูน่ะ ก็ไม่หายแล้ว
โอ้ยเอาไม่น้องแน่นะเว้ยไปเอาไปไม่น้องนะไป
นี่ แบบนี้ไปเลย
แม่ก็จังสือเป็นศพมาอยู่อยู่ไส
หมูเด้งๆ
ตายหือเลยค่ะ
เด้งหรือสั่นน่ะ <laughs> หมูเด้งๆแม่นบ่
แม่ซื้อมาแล้วไปไปเอามา
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ปกติกินแต่ต้มเอี่ยนเนาะเฒ่าเนาะ
มักหมูนุ่ม
<laughs> ฝีมือตาน้อย
ฝีมือนะครับสุดยอด
อืม
อยู่น้ำลานไอ
ไผอาย ร้านอาย
อืม
หรือเราอาย <laughs>
เออหลายด้านเลย
แต่ว่ายอมรับว่าตาน้อยหมักหมูแซ่บอีหลี หมูเพิ่นก็ซื้อมา มาหั่นเองค่ะ
ก็เสียงอยู่
ใส่เนย ใส่ไข่ ใส่หยังอีกวะตาน้อย
ใส่นมใส่โซดา
ใส่นม ใส่นม นมจืดเนาะ แล้วก็ใส่โซดา
แล้วก็รสดีหน่อย
แล้วก็ใส่รสดีค่ะ รสดีนี่ขาดบ่ได้เนาะ
อ๋ออ๋ออืม
หมักไว้ตั้งแต่บ่ายเลยค่ะ
ยังยัง
แซ่บหลาย ตัวนี้เป็นแนวเสริมของเด็กเด็กเนาะค่ะ เด็กน้อยมักกินค่ะ ก็จัดมาให้เขาหน่อยหนึ่งค่ะ
กระปูขายตัวยังไงเนี่ย ขายจังไหน อันไปคุด
สิบสี่ตัวสิบสี่ตัวยี่สิบบาท
นี่ไปน้ำพอ
<laughs> แม่เราเป็นแม่ค้า
ที่โปมนี่ซ้ำเศร้าหาโตต่อหาสิบ
นี่ พวกนี้ให้ป้ากินนำแหน่เด้อเบคอน
อืม
บ่ติ่งบ่
เก้นไปเก้นลูกเก้น พอเจ้าเก้น
เอาจารย์มา
นี่เขาว่างั้นเหรอ
มาเด้อจ้าพี่น้องกินหมูกระทะนำกันค่ะ
มาเด้อค่ะ
<laughs> มื้อนี้มากินหมูกระทะอยู่เรือนน้องเหมียวเนาะ
เนื้อปลาหวานดี
ฮะ
เนื้อปลาหวานดี
บ่มีปาด
ปลาหมูแต่พี่เอาตัวพี่ที่ล่ะนี่เด้
บ่มีเอาเอามาเอามานี่โลด
เอานี่
โอ้ยมันมีสามชั้นนำอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวลงเอง
เอา เอานี่มาแม่เสียวหายเก้น
กินหมูกระทะก็
ดูอันนี้พอ
มีแผนกย่างนำเด้ค่ะโฟมมี่เป็นคนย่างให้ยาย
ได้ล่ะ
ย่างให้น้องนำเนาะ
เอาเสร็จแล้วบอก
น้องใช้ตะเกียบบ่ทันคล่องค่ะ
มา
ใช่เอาเสร็จ
จักหน่อยนี่คล่องว่าแม่นจูงลิงบ่จัก <laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ก็พามาเบิ่งวิถีคนอีสานบ้านนอกเราล่ะค่ะ ขนเฟืองขนหยังเก็บเฟืองใส่โรงรำไว้ให้งัวให้ควายเนาะค่ะ ค่ะ มาค่ะกินหมูกระทะนำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ บ่ได้บ่ได้
เดี๋ยวไปต่อนี่
คันคันป้าเว้าโดนพวกนี้สิกินเบิดก่อนป้า
เนี่ย
เดี๋ยวลุงตั้มสิกินเบิดก่อนป้า เอาคือบ่พริกนี่ลุงตั้ม
ถ้าว่าเว้าถึงอากาศหนาวสิไข่เนาะ
หนาวแรงอีหลี จั่งใดจั่งลม
มื้อนี้จังได๋จะมาลงใส่ คักแท้
ร้อนแหล้วนั่ง อั่น ลมมันอยู่อยู่เตา
บ่ว่าแต่